สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวยนะครับวันนี้ เช้าวัน พุธที่ 2 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2566 นะก็เป็นเดือน สิงหาคมเดือนที่ทุกคนต้อง อะไร เขาเรียกว่าต้องรำลึกถึงนะคุณงามความดีนะกับ วันแม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะวันนี้ เช้านี้เองนะครับผม นะได้ มาร่วม นะถวายเทียนนะเพราะปัจจัยผ้าอาบน้ำฝนนะสำหรับ ท่านผู้ชมที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันมานะขอบคุณคุณ ชื่ออะไรนะจัน ประเสริฐนะนามสกุลจันประเสริฐผมจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยนะ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันมานะ เดี๋ยวจะพาไปที่วัด ป่าธารทิพย์นะ เนื่องจากว่าทำไมผมต้องเลือกวัดนี้นะ เหตุที่เลือกวัดนี้เพราะว่าผม เองเปิดช่องได้ประสบผลสำเร็จก็คือที่วัดนี้นะเรามา ย้อนรอยดู นะ คลิปแรกที่ผมสร้างได้ก็คือที่วัดป่าธารทิพย์คือคลิปของ ปู่เสือเนาะโยน เลขเด็ดดังๆให้เมื่อ2 ปีที่ผ่านมานะเดี๋ยวตามไปดูนะวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยคนละบาท2 บาทนะ เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้านี้นะฝนก็ตก พรำๆ หรือตกเล็กๆน้อยๆตกเพื่อ ให้ชุ่มฉ่ำนะไม่ร้อน นะแล้วก็ไม่หนาวอากาศพอดีพอดี ก็ช่วงนี้นะใครเดินทางก็ระมัดระวังนะไปทำบุญนะ หลายๆวัดหลายๆวาก็ยังมีการเวียนเทียนมีการแห่เทียนอยู่นะวันนี้ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคุณผู้ชม มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ด้วยกันนะหลังจากวันหยุดยาววันนี้สงสัยหลายๆคนหลายๆท่านก็คงเดินทางกลับเนาะเพราะนั้นท่านเดินทางกลับ ไปที่ทำงานหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่นะขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพเดินทางด้วยความระมัดระวังนะฝนตก ตอนนี้ผมกำลังไปที่วัดป่าธารทิพย์นะ ก็กำลังเดินทางเข้ามาถึงทางเข้าวัดแล้วนะ เดี๋ยวก็จะได้ ไป ย้อนรอยดูนะว่า ปู่เสือท่านมาตอนแรกที่นี่เป็นอย่างไร นะ แล้วผมเอง นะมีคุณผู้ชมมา กดไลค์กดแชร์ให้เยอะนะครับที่วัดนี้เนาะ นี่คือทางเข้าวัดป่าธารทิพย์ นี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศนะ การเดินทางนะขอบคุณ ทุกคนทุกท่านนะที่เป็นกำลังใจให้อย่าลืมนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วย นะ วันนี้ผมเอง นะวันที่2เดือนสิงหาคมมาร่วม ทำบุญตอนแรก ไม่มีถนนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อแต่ตอนนี้ถนนสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะทางเข้าวัดป่า ธารทิพย์มงคลภาวนานะฮะ เนี่ยเป็นให้ท่านดูบรรยากาศว่าที่นี่ห่างไกลขนาดไหน นะแต่ ทุกคนมีใจ หรือมีใจบุญก็สามารถเดินทางมาถึงได้นะ เป็นถนนที่ สุด ทรมานนะ แต่ก็ทำยังไงได้เนาะ ก็ต้องมานะ ด้วยใจศรัทธา แล้วหน้าวัดนะนี่หน้าวัดคุณผู้ชมนะก็ยังเหมือนเดิม ที่นี่ย้อนไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะ ย้อนไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะก็จะมี นะต้น ตะเคียน นะมีศาลตายาย ที่สำคัญที่สุดตอนนี้อินทผลัมโอ้ ขึ้นสูงเนาะ แต่ก่อนไม่มีนะ เนี่ย ตะเคียนแต่ก่อนคนจะขอเลขอยู่ตรงนี้มีเนี่ย ทุกวันนี้ก็ ดูนะฮะ นี่ฮะถึงที่หมายแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่พอดีตัดอันนี้มาไว้พอดี ที่ส่งมัน อธิษฐานเนาะ
ครับนี่คุณผู้ชมนะฮะก็เรียบร้อยแล้ว ขอโชคขอลาภไปนะก็สาธุสาธุนะขอให้งอกงามเหมือนต้น อินทผลัมมีราคาเหมือนอินทผลัมนี้เด้อพี่น้องเด้อ สักครู่ผมก็ไปถวาย เทียนกับผ้าอาบน้ำฝนกับพระอาจารย์เรียบร้อยแล้ววันนี้ผมมาย้อนให้ท่านดูนะฮะที่ ตรงนี้นะฮะเราร่วมกันสร้างมาตั้งนานก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนี่ฮะ ดูต้นตะเคียนตรงที่ปู่เสือ นะที่มาครั้งแรกเมื่อ2 ปีที่แล้วนะนี่ต้นตะเคียนยังอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคุณผู้ชมฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจมีตรงนี้ที่วัดตรงนี้ผมมาที่นี่ยังขนลุกอยู่เลยนะนี่ เนี่ย ก็ถือว่ายังให้โชคเหมือนเดิมที่นี้นะยังให้โชคเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นใครนะที่ดูคลิปตัวนี้นะฮะอยากจะร่วมด้วยช่วยกันอยากจะ ทำบุญก็สามารถมาทำบุญได้ที่วัดป่าธารทิพย์มงคลภาวนานะจุดฝั่งโน้นนะจุดฝั่งโน้นนู่นฝั่งโน้นก็เป็นจุดที่ปู่เสือ นะปู่เสือ นะท่านลงไป แล้วก็ไปดูในน้ำตรงนั้นนะฮะนี่คือ บรรยากาศนะในวันนี้เคียนมีหลายต้นนะมีหลายต้นนะสังเกตดูนะฮะถูกตลอด ถูกดูยังไงดูจากชุดนะนี่ชุดที่มาถวาย นะชุดที่มาถวายยังเต็มอยู่แล้วนี่ นะเนี่ย ถือว่า โอ้ผมเองก็ไม่ได้มานานนะฮะเพิ่งมาวันนี้เนื่องจากว่า ครบรอบ2 ปีที่ผมจะต้องมา <laughs> นี่ฮะดู ให้ดูบรรยากาศนะจุดตรงนี้ว่าที่ไปที่มาเป็นอย่างไร นะ เนาะ นี่คือที่วัดป่าธารทิพย์มงคลภาวนา นะ ยังไม่เสร็จนะคุณผู้ชมก็ยังเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นใครอยากจะ ร่วมด้วยช่วยกันนะก็ยินดีเด้อยินดีนะมาที่วัดป่าธารทิพย์มงคลภาวนา นะ นี่คืออะไรเนี่ยทำไมยังมีสีเนี่ย นี่ฮะต้นตะเคียนเยอะนะฮะขึ้นมาจาก ชลประทานเนาะเขาเรียกว่าชลประทาน ส่องดูนะ ในจุดตรงนี้ก็ยังมีตัวเลขให้นะ ยังมีตัวเลขให้ นะยังมีตัวเลขให้ ดูเด้อพี่น้องเลยนะ เลขอะไรก็ดูกันเอาเอง นะ นี่ให้ดู ไข่ก็ยังอยู่นะฮะน้องไข่ไม่ใช่ไอ้ไข่น้อง ก็ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ดูนะนี่ เราให้ฟังว่าจุดตรงนี้นะถ้าใครสามารถย้อนไปดูคลิปได้เมื่อ2 ปีที่แล้วปู่เสือนะฮะ ก็สามารถ มาดูได้วันนี้ว่าณวันนี้เป็นยังไง นะณเวลานี้เป็นอย่างไรนะ นี่คือบรรยากาศที่นี่วันนี้วันที่2 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2566 นะผมเองก็อยากจะฝากคุณผู้ชมเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันมาร่วมทำบุญกับที่วัดนี้ได้นะ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์วันนี้พากันมาทำบุญนะตามเจตนารมณ์ตามที่เราได้ รำลึกถึงนะบุญ เขาเรียกอะไรรำลึกถึงบุญคุณนะฮะต่างๆที่เราได้เคยร่วมด้วยช่วยกันนะจุดตรงนี้ผมเองมา ครั้งแรกแล้วผมปังปังครั้งแรกก็ที่นี่เนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ พาคุณผู้ชมมา ที่วัดป่าธารทิพย์มงคลภาวนามาเข้าพรรษามาซื้อ มาถวายผ้าอาบน้ำฝนมาเทียนเข้าพรรษาให้กับพระอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจกับ มหาเฮงรวยๆด้วยนะร่ำลากันไปนะสำหรับวันนี้ จุงกะสวัสดีครับ